กราบสวัสดีครับโจ้จตุครับวันนี้ครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้มากิน เมี่ยงปลาทูครับเฮ็ดเมี่ยงปลาทูครับพี่น้องเอ้ยมามามากินนำกันครับ มี นี่ครับ น้ำจิ้มถั่วตัดครับผมแล้วก็ ปลาทูจากแม่กลองครับ หน้างอคอหักแซ่บหลายครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผักแบบจุใจเลยครับพี่น้องมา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 กินนำกันครับ แซ่บนำกันครับผมมามา บ่ต้องเว้าหลายยายห้างครับพี่น้องเอ้ยจัดไปนี่นี่นี่ ขาดบ่ได้ครับขนมจีนครับผม ชาวบ้านเอิ้นข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแซ่บแซ่บครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับผมว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด จัดการเลยครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห้างครับบ่ต้องอิหยังมากมายครับใส่อย่างเดียวครับ แซ่บ แซ่บขออนุญาตใส่มือนะครับผม ใส่มือครับกินแซ่บๆปลาทูกรอบๆโอ้ยของแท้อีหลีครับ นี่ครับ จัดไปครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดครับตำเองครับ ตำเองกับมือครับน้ำจิ้มครับ สวยครับสวย อืม สุดยอด บอกเลยคำเดียวครับสุดยอด มาครับมา มาเลยครับมา ผักหอมบัวครับผักหอมบัว ผักสลัดครับ ห่อมันลงไปครับ ผัก น้ำจิ้มครับผม ใส่มันเข้าไปครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ว่าอยากพาก แซ่บแห้ง มาครับมามามากินนำกันครับ ไม่ต้องบอกหลายครับ ใส่อย่างเดียวครับ โอ้ เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองกับมือ ปลาทูทอดเองน้ำจิ้มตำเองครับ มาครับมามา นำกันครับ ผักสดๆกรอบๆครับ จัดไปครับ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บแห้งครับ
กินได้ไหมเนี่ย
มา อ่าสุดยอด ว้า ใส่มันเข้าไปครับ อืม ยับลงไปครับ โอเคครับผม มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ มื้อหลังพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ